จากเมืองอนุราธปุระอีกสองชั่วโมงก็ถึงเมืองโปโลนารุวะ เมืองโปโลนารุวะเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศ Sri Lanka อยู่ระหว่างพศ หนึ่งห้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า เส้นทางนี้มีบรรยากาศ สีเขียวสดชื่นร่มรื่นตลอดเส้นทางและจะพบแอ่งน้ำเป็นระยะระยะ ได้รับคำบอกกล่าวว่าเกาะ Sri Lanka เป็นลักษณะหลังเต่าคือที่สูงข้างบนน้ำเวลาฝนตกจะไหลลงสู่ทะเลทั้งหมด ฉะนั้น Sri Lanka จึงนิยมสร้างอ่างเก็บน้ำหรือทำเป็นเขื่อนคล้ายๆทะเลสาบอยู่ทุกเมืองไปเรื่อยๆเพื่อเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ จึงทำให้ภูมิประเทศอุดมสมบูรณ์เขียวขจีอุดมไปด้วยต้นไม้และสัตว์นานาชนิด โดยเฉพาะพวก ตัวเงินตัวทองก็ออกมาเพ่นพ่านตามถนนเยอะเช่นเดียวกัน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือคล้ายๆอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนเก็บน้ำคล้ายๆทะเลสาบอยู่ทุกบริเวณภูเขาทุกเมืองเป็นการเก็บน้ำไว้ใช้นั่นเอง ในเขตในเมืองก็มีคลองส่งน้ำอยู่ตลอด โปโลนารุวะได้ชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลกอีกแห่งหนึ่ง เป็นยุคทองทางศาสนา และเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปสู่สุวรรณภูมิอีกด้วย ที่นี่มีปราสาทเก่าแก่หรือโบราณสถาน มากมาย คล้ายๆกับ อุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติด้วย แห่งแรกที่พวกเราเข้าชมก็คือปราสาทวิชยันตี กล่าวว่าเป็นโบราณสถานร่วมสมัยกับนครวัดของเขมร ปราสาทวิชยันตีนี้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เป็นปราสาทสูงเจ็ดชั้นมีพันห้องว่าฉะนั้น ล้อมรอบด้วยคูน้ำ ตัวปราสาทปัจจุบันนี้ก็ปรักหักพังเหลือแค่รากฐานที่ปรากฏ ปราสาทวิชยันตีสันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับของ พระเจ้าปรกมพาหุมหาราช เป็นปราสาทอิฐขนาดใหญ่สูงเจ็ดชั้น มีบันไดอิฐสามชั้นจากนั้น เป็นไม้ ปัจจุบันเหลือให้เห็นแค่สามชั้น ในบริเวณเดียวกันกับปราสาทวิชยันตี มีซากโบราณสถานเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ซึ่งสันนิษฐานว่าคงจะเป็นท้องพระโรง หรือหอประชุมหรือไม่ก็ที่ว่าราชการ เราว่า วิหารหลังนี้เป็นศิลปะแบบสิงหลคลาสสิก ปัจจุบันนี้ก็เหลือแต่ซากส่วนที่เป็นพื้นฐานและเสาเท่านั้นเอง ที่ยัง สมบูรณ์อยู่บ้างก็คือบริเวณทางขึ้นหรือบันได ซึ่งมีการแกะสลักลวดลายประดับทางบันไดขึ้นอย่างสวยงามส่วนจุดสูงสุดก่อนที่จะเข้าอาคารนั้นก็จะมีแกะสลักรูปสิงห์คู่อยู่บริเวณหน้าทางเข้า ในบริเวณพื้นที่อันกว้างใหญ่และร่มรื่นแห่งนี้ยังมีโบราณสถานที่น่าสนใจอีกหลายแห่งที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน วิหารวัฏทาเก วิหารวัฏทาเกนี้เป็นวิหารทรงกลมหรือทรงลอมฟางก็เรียก มีเสารายเรียงเป็นสามแถว โดยรอบ บริเวณตรงกลางเป็นเจดีย์ทรงกลม มีพระพุทธรูปปางสมาธินั่งอยู่หน้าเจดีย์ทั้งสี่ด้านหมายถึงด้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศทางขึ้นอุโบสถหรือวิหารหลังนี้นั่นเอง ตามทางขึ้นบันไดมักจะพบอยู่เสมอคนแคระ คนถือดอกบัวถือหม้อน้ำอันนี้เป็นลักษณะโดยทั่วไปที่พบเห็นใน Sri Lanka บริเวณด้านนอกของวิหารทรงกลมนี้ก็จะแกะสลักรูปสวยงามประดับประดาเต็มไปหมด
दुपट्टा तेरा
บริเวณทางขึ้นทางขวามือด้านหน้าก่อนที่จะถึงวิหารทัตตทาเคนั้นก็จะมี ศิลาจารึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่าฉะนั้น ศิลาจารึกนี้บอกว่าได้มาจากเมืองอนุราธปุระ
दुपट्टा तेरा दुपट्टा तेरा
ถัดกันไปอีกเล็กน้อยทางด้านขวามือ ก็จะมีสัตตมหาปราสาท ซึ่งเป็นอาคารก่อด้วยอิฐทึบรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันเจ็ดชั้น เป็นศาสนสถานนิกายมหายาน สถาปัตยกรรมทางศาสนาที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมเช่นนี้มีอยู่แห่งเดียวในศรีลังกา วิหารวัดทาเคภายในนั้นมีอาคารสี่เหลี่ยมชื่อว่าฮาตะทาเค ซึ่งที่นี่เคยเป็นที่ประดิษฐาน พระเขี้ยวแก้ว ในสมัยโบโลนารุวะ นอกจากนั้นก็มีภาพแกะสลัก ทวารบาล ภาพสลักหินที่งดงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งเป็นรูปมนุษย์กับนาค
आजा तेरी राह में मैं जिंदड़ी बिछा दूं, रूप सलोना तेरा सोना चंगदा। दुपट्टा तेरा, दुपट्टा तेरा, दुपट्टा तेरा, दुपट्टा तेरा नौ रंग दा।
ซากโบราณสถานของหมู่วิหารวัดทาเค ซึ่งมีมากมายอยู่ข้างใน ล้วนแล้วแต่อลังการและสวยงามทั้งสิ้น เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกา สมกับเป็นศิลปะในยุคทองของศิลปะทางศาสนาของลังกา นั่นก็คือศิลปะในยุคโปโลนาลุวะ คิงโคโคนัทหรือมะพร้าวไฟ สินค้าสุดฮิตแก้กระหาย